มาดูกันค่ะว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ ตอนนี้เขาคิดอะไรนะคะ ใครคนนั้นของคุณเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ มาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่เขาคิดนะคะ ตอนนี้นะคะ คิดถึงความน่ารักสดใส ความเฉลียวฉลาด แล้วก็การที่คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้ นั่นคือสิ่งที่เขาคิดถึงอยู่นะตอนนี้เลยนะคะ มาดูอีกนะคะว่าเขาคิดอะไรนะคะ อยากจะเข้ามาพูดคุย อยากจะสื่อสาร อยากจะมาพบเจอกันนะคะสำหรับใครบางคนที่คู่ของคุณอยู่ห่างไกลจากคุณแล้ว แล้วก็เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ เขาอยากจะพูดคุย อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ ในใจของเขา สิ่งที่เขาคิดอยู่เกี่ยวกับคุณคืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ให้มันก้าวไปอีก step หนึ่งนั่นเองนะคะ มาดูอีกสิคะว่าสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณคือเรื่องอะไร ณ ตอนนี้นะคะ มันยังต้องใช้เวลาแห่งการรอคอย เขารอจังหวะเวลาที่จะเข้ามาพูดคุย เขารอจังหวะเวลาที่เขาจะจัดการเรื่องราวต่างๆ แล้วเขาจะเดินทางมาหาคุณเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ มาดูอีกนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ ในความคิดของเขาเกี่ยวกับคุณนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เดอะสตาร์นะคะ คุณคือแสงสว่างส่องกลางใจบอกเลยว่าเมื่อคิดถึงคุณแล้ว มันทำให้เขามีพลัง มีกำลังแรงใจที่จะทำสิ่งต่างๆนะคะ ที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ คุณเป็นแรงบันดาลใจให้เขาพัฒนาตัวเอง คุณเป็นคนที่สามารถเวลาที่เขาคิดถึงคุณแล้วนะคะ คิดถึงคุณเมื่อไหร่ทำให้เขามีความสุขคิดถึงคุณแล้ว มีแรงผลักดันที่จะต่อสู้ฝ่าฟันนั่นเอง นั่นคือสิ่งที่เขาคิดนะคะ คิดถึงคุณนะคะ คิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีกมาดูค่ะ อยากจะมอบความรักแล้วก็ความมั่นคงให้ อยากจะเป็นคนที่คอยปกป้องดูแล อยากจะเป็นคนที่คอย support ไม่ต้องให้คุณลำบาก อยากจะมอบความสุขให้คุณแล้วคนคนนี้นะคะ พี่เมย์ลืมอ่านไปนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนธาตุดินนะคะ ใครคนนั้นอาจจะมีบุคลิกลักษณะของคนที่มีความสุขุมนะคะ มีความรอบคอบแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ ถึงแม้เขาจะอายุ ไม่มากแต่เขาจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุเขานะคะ มีความคิดความอ่าน มีการวางแผนในเรื่องการทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะรอบคอบมากๆนะคะ แล้วก็ใช้ความคิดใช้เหตุและผลเป็นคนที่หนักแน่น และสามารถมั่นใจเชื่อใจเขาได้นะคะ คนคนนี้นะคะบอกเลยว่าอยากจะทำให้คุณมีความสุข อยากจะเป็นผู้ปกป้องดูแลและก็คุ้มครองคุณนั่นเองนะคะ มาดูอีกสิคะว่าความคิดที่เขาคิดอยู่ตอนนี้คิดอะไรเกี่ยวกับ FC พี่เมย์อีกนะคะ อยากจะใช้ชีวิตกับคุณ อยากจะมีครอบครัวกับคุณ อยากจะมีทายาทนะคะ อยากจะสร้างครอบครัวด้วยกัน พี่เมย์จะจบไพ่ใบนี้ไว้กับสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะ สิ่งนั้นก็คืออยากให้คุณนะคะเป็นครอบครัวเดียวกับเขา ถ้าไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายคนคนนี้ อยากมีคุณไว้ในชีวิต อยากใช้ชีวิตกับคุณและอยากสร้างครอบครัวกับคุณนั่นเองค่ะ